ยังคงอยู่ด้วยกันในระบบ PVP นะครับ วันนี้เราจะพาเกาเนี่ยมาลงสนามในขั้นสูงกันบ้าง แต่ทีเนี้ยเราจะให้มันลงในระบบ support โดยที่ไม่ต้องลงสนามนะครับสำหรับตัวลงสนามเนี่ยก็จะเป็น 6 ตัวละครหลักที่เกี่ยวข้องกับ 7 บาปโดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวของเกา LR ตัวเนี่ยมันก็จะสามารถเพิ่ม status ต่างๆ นานาให้กับตัวละครที่อยู่บนสนามได้อย่างครบทุกหน่วยทุกเม็ดกันเลยทีเดียวนะครับ ตัวละครที่ลงสนามเนี่ยได้แก่ป๋าเมอร์ดัตเบ็ดแล้วก็คิงดีแอนนั่นเองนะฮะเซตการ์ดเราจะใช้เป็นเซตการ์ดเร่ง CC สูงสุดนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เนี่ย เราจะใช้เป็นตามภาพเลยนะเอาตามภาพไปเลย ตัว 2 ชิ้นกลางเนี่ยเป็นทางด้านของ cri damage ออฟลองเป็นป้องกัน cri นะครับ ส่วน King DN ก็จะเป็นป้องกัน cri แล้วก็ cri damage เช่นกันถามว่าทำไมถึงใช้อุปกรณ์แบบนี้ก็คือเราไม่ได้เปลี่ยนจากตอนที่ไปลง Hero Arena มานั่นเอง ก็เอาเป็นตามนี้แล้วกัน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาลง PVP แบบว่าถ้าเราจริงจังมากนะ ป้องกัน cri หรือว่าต้านทาน cri เนี่ย ในยุคสมัยเนี้ยสำหรับเราส่วนตัวเลยเนี่ยคือคำตอบที่ค่อนข้างจะตรงประเด็นในการลงโหมดนี้มากกว่าป้องกันล้วนด้วยซ้ำแต่มันติดข้อจำกัดก็คือว่าเสียงไม่มีแล้วมันติดข้อจำกัดก็คือว่าค่อนข้างที่จะเปลืองนั่นเองนะฮะจึงไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ การสลักติดตัวละครไปเนี่ยเราจะแนะนำเป็นพวกแบบโจมตี cri damage โจมตีป้องกันเลือดป้องกันหรือแม้กระทั่งเลือด cri damage เป็นต้นนะครับ อันนั้นก็คือให้มันเป็นเรื่องของคนงบเยอะไป แต่ถ้าเป็น base หรือว่าเป็นพื้นฐานเลยเนี่ยก็จะเป็นพวกป้องกันแล้วก็เป็น cri damage ซะมากกว่านะครับสำหรับตัว support ที่ไม่ต้องลงสนามอย่างเกาเฟสเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
Thehuntshop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service.
ในรอบแรกนะครับ เราเจอเป็นป๋าเก่าแล้วก็บันเขาใส่เป็นนี่ด้วยว่ะ ป๋าเกาบันนะครับ แล้วก็ ตัวของเกาฝั่งนู้นเนี่ย แจกจ่ายใบ ให้กับตัวของ ดันเบ็ดนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ หวังว่าจะตาย เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ว่า ไม่ตายแล้วแหละ ป่าไม่ตาย ปึ้ง นึกว่าจะไม่ แล้วก็เฮลเขาลงสนามมา ดีแอนเรามีสาบ ว่ะ พอมาอยู่ทีมเนี้ย ป่าก็ยัง CC น้อยกว่าดัตเบ็ดอีกนะ ไม่โดนใบก็แปลว่าไม่ได้ใช้เกานั่นเองนะฮะ เราจะพาเนี่ยนะ ในกรณีแบบนี้เราไม่สามารถที่จะ ทำอะไรแก่ฝั่งตรงข้ามได้เลย เอาใหม่ ตีตีแล้วก็ตีดีแอนไป เราไม่สามารถทำอะไรฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับ นอกจากว่าจะเปิดโล่ก่อนแบบนี้ แล้วก็ดีแอนนั้นก็ไม่ได้มี stack อะไรเพิ่มเติมด้วย เห็นไหมดีแอนสร้าง stack ให้ตัวเองไม่ได้เลย เพราะว่าไอ้แต่ละตัวที่มัน ไอ้นี่มา stack ไม่ถึง 400,000 ไง เดี๋ยวนะ เห็นไหม7แบบตอนนี้คือถ้าไม่มีบันแม่งยากมากเลยนะเว้ย บันมันดูด stat โหดมาก ย้ำเลยว่าโหดมากๆ โหดแบบโหดโหด เดี๋ยวเราจะ โอ้โห ป่าเขา ulti 5ใช่ไหม stack ไฟได้3ครั้งอะ ulti 5ป่ะวะ เราจะทำแบบนี้ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ตี ป่าไปให้ดัตติดระงับเอฟเฟกต์ ซึ่งเราไม่ได้สนใจ เราจะใช้ให้มันลบไฟป่าได้เท่านั้นนะฮะ เรื่องไฟป่าเนี่ยเราหวังว่าทุกคนน่าจะพอเข้าใจกันแล้วนะครับ หลักการลบอะ ที่มันเขียนว่า stack ได้4ครั้งต้องตี4ที อันเนี้ยคือหลายคนเข้าใจผิดนะฮะ มันผ่านมาก็เกือบจะหมดเดือนแล้ว หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ mechanic มันสักที แล้วก็ไม่มีใคร เข้าใจ mechanic มันผิดพลาดไปนะครับ เวลาสู้จริงๆอาจจะดูวุ่นวายนะสำหรับ ulti 1เวลาสู้กับ ulti 6อะ แต่พอมันมาเล่นจริงๆอะมันเกิดจากปัจจัยหลายๆอย่างนะฮะ ไม่ใช่แค่ท่าไม้ตายอย่างเดียว แล้วก็แบบนี้ ไม่มีป่าให้ตีเลยดีกว่า อ่ะ ตีดีแอนไป2ใบเลย ลบไป1ใบก่อนจากการติดสาบหิน แล้วก็เก็บ stack 400,000 ติด แล้วก็เก็บ stack ครบแปะสาบหินปึ้ง เป็นไง อีกฝั่งก็ไม่ต้องตบครับ ยืนเฉยๆ ช้าก่อนอยู่เฉยๆข้าทำเอง เราจะใช้เป็น ulti ไม่เอาไม่ใช้แล้วกดไป สำหรับในรอบนี้นะครับ เราเจอเป็นทีมแบบเราเลย เราคิดว่าน่าจะ support ด้วยเกาช่องสุดท้ายด้วยนะ น่าจะ support ด้วยเกาช่องสุดท้ายนะครับ เราจะขอตบด้วยแบบนี้ เอาใหม่ ตีเปิดเกาะแบบนี้ แล้วก็ ตีด้วย ดีแอนปิดท้าย และคิดว่า stack ดีแอนน่าจะทำ damage ได้สูงอยู่นะครับ เฮ้ย เราจะตีป่าตายในครั้งแรกเลยเหรอ นั่นไง ป่าตายจริงๆด้วย เนี่ยคือ เราก็ไม่ต้องใช้ตีเดี่ยวซะสิ ถ้าดัดมันยั่วยุ เราก็ไม่ต้องใช้ตีเดี่ยว ใช้ตีหมู่ไปเห็นไหม ถึงแม้ว่าป่ามันจะมี cap เลือดก็จริง แต่มันเป็น cap เลือด 60% ถ้าเราสร้าง damage เยอะมากๆ แล้วเราก็ตีแค่2ครั้งเท่านั้น ป่าก็ตุยแล้วนะครับ แล้วก็เราจะลบ buff heal ก่อน ลบ buff heal จากนั้นก็ตามด้วยตีหมู่แล้ว ก็ ลบ buff ตีต่างอะไรกันวะ มันก็ติดสวนกระแสอีกรอบนึงก่อนนะนั้นอยู่ดีปะ ไม่ต่างเนาะ น่ะ รู้งี้ใช้ดัต ใช้ดีแอนตีหมู่ก็ดี พอมันเล็งตีเดี่ยวไปทั้งหมดปุ๊บ แล้วมันไปโดนเฮล มันก็เสียการ์ดไปเลย แล้วดัตก็ได้ใช้ skill ใส่เราอีกรอบนึง อ้อย คิดอะไรอยู่ แต่ไม่เป็นไร เนี่ย ตี2ใบปุ๊บ ไฟเราก็หายแหละ เหงาเลยทีนี้ รอบนี้รอบไหนนะ รอบ3แล้วใช่ไหม อ่ะ รอบหน้า รอบที่4 ตัวของ ดีแอนเนี่ย แล้วก็ตัวของเกาเนี่ย มันเพิ่ม stat ให้ 15% แบบตายตัวก็จริงนะครับ แต่ว่ามันไม่ทับซ้อนกัน เพราะฉะนั้นในทีมจะได้ stat แบบเต็มๆเลยก็คือ 30% แบบ status พื้นฐานนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราจะ ตี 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 แบบนี้ มันตั้งท่าเราจะตีมันแรงขึ้น แต่ว่าเราโดนบันดูด stack เข้าไป มันเลยทำให้เราไม่สามารถตีมันได้แรงขึ้นนั่นเอง แต่ไม่ต้องกลัวครับ เรามี skill ปิดท้ายด้วย ดีแอน นะฮะ ซึ่งก็ไม่เข้าอยู่ดี <laughs> ซึ่งก็ไม่เข้าอยู่ดีนะ พูดทำไมวะ เขาตีเราเข้าอ่ะ เพราะว่าเขามีบัน บันมันทำมาดี เฮ้ย เห็นไหม เราพูดอะไรแม่งไม่เคยผิดเว้ยว่าตัวไหนควรมีตัวไหนไม่ควรมีอะ อย่างบันอะ พอมันอยู่คู่กับป่าแล้วมันโคตรดีอะ สังเกตในช่วงในกลุ่มช่วงเนี้ย คือ คือเขาไอ้นี่กันจริงๆเลยนะแบบ ผมมีแต่ป่าครับแต่ผมไม่มีบันน่ะ ผมก็สู้บันมีป่าไม่ได้เลยนะเอ้ยผมก็สู้ป่ามีบันไม่ได้เลยมีแต่ป่าเพียวๆเลยนะเขาก็บ่นกันใหญ่เลยนะ ลงมาปุ๊บใบเข้าไปเลย จากนั้นเราจะตีนะครับแล้วก็ตีแล้วก็ ตีย้ำไปที่บัน อย่างน้อยก็คือว่าเฮลมันไม่สามารถใส่สวนกระแสให้กับบันได้นั่นแหละ และตัวดูดสแต็กมันน่ารำคาญน่ารำคาญ เอา นี่ถ้าเรา มัวแต่เล็งบันไงเมื่อกี้แต่ไม่เป็นไรป่ามันใช้ skill โจมตีไม่ได้เลยต้องพูดอย่างนี้ เดียนเขาใช้การ์ด2ใบเลยเหรอ โอ้ยอย่างนี้ stack ก็หายอะดิ นั่นไง เฮ้ย ชีวิตมันเศร้าจังวะ ป่าเขาใส่เป็นทามิเอลนะครับ เราก็จะทำแบบนี้ แบบนี้ ก็หายเอาง่ายๆ อ่ะสาบหินไปแล้วกัน คือยังไงเราก็ต้องตีด้วยการส่องไปอ่ะ พอตีด้วยการส่องใบปุ๊บเราก็ติดทามิเอลแดงจากป่าฝั่งตรงข้าม เราก็จะสาบหินไป ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ โอ้ย โอ้ยเดียนสแต็กไม่มีโอ้ยจะสาบหินเขาเหวอดิกูโอ้ย เหวอจริงอันนี้เหวอจริง แต่เดี๋ยวเราขอ ลบเกรดมาหน่อยดีไหม เราจะได้ลบปะวะ เราต้องได้ลบดิ1 2 3 4 3 4 4 4พอดี4เกรด ไม่ถึง4ไม่ถึง4ไม่ถึง4กาพิษ <laughs> ไม่ถึง4มันใช้แล้วเพิ่มทีหลังมันไม่ได้เพิ่มเลย ลื่นหนึ่ง ลื่นปื๊ดเลย รอบสุดท้ายแล้วกันนะครับสำหรับในการลงด้วยทีม6บาป ขาดบันไปตัวหนึ่งยืนเบียดกันเลยในสนามเนี่ย เขามีบันอีกแล้ว ซึ่งป่าเราก็จะโดนดูดสเตตทำให้ไม่สามารถที่จะทำอะไรกับมันได้เลยเช่นกันนะครับ เราจะเล็งไปที่ป่ามันอย่างเดียวเลยได้ไหมเอาใหม่แบบนี้แบบนี้นะครับจากนั้นก็หวังว่าน่าจะครบสแต็กอยู่มั้ง แล้วก็สาบหินดีแอนไป โอ้ยระงับเลยนั่น เขาใส่ให้ใครอ๋อเขาใส่ให้จินอูพลาดจริงๆว่ะ อันนี้ถือว่าเราพลาดมากเลยเนี่ย ฉันพลาดไปแล้ว เราต้องเก็บจินอูก่อน นี่แหละจินอูน่ารำคาญตรงนี้แหละ จากนั้นบันลดเลือดเรา โลก็แตกเรียบร้อย ฮึบชุบชุบ ดีมากๆเลย มันต้องอย่างนี้ แล้วก็ตีไปอ่ะช่างมัน ป่าไม่มีแคปเลือดแล้วด้วย ตีป่าไม่เข้า <laughs> อึ๊บอึ๊บเหลือมาทำไมวะ บันแม่งโคตรดูดสแต็กเลยเป็นยังไงล่ะ ตัวตึงทีม7บาปของจริงนี่ถ้าเอาบันมาลงแทนดัตเบ็ดนะป่านนี้ปิดชีพมันไปได้แล้ว แต่เนี่ยมันไม่ได้ลงแทนเราอยากลองอะไรแบบนี้ ให้นึกสภาพถ้าบันมายืนคู่กับเกาเทอร์สิ ดู ดู ดูมัน นั่นเป็นไงตี2ใบตาย ไฟหายเรียบร้อย ไฟหายเรียบร้อย เราติดไอ้นี่อยู่ มันมีแคปเลือด 50% มันมีทามิเอลแดงด้วยว่าง่ายๆอ่ะ ช่างมัน ให้มันไปเด้งตัวอื่นแทน ให้มันไปเด้งตัวอื่นแทน ป้าบ ป้าบ อ่ะ ดูเกือบตีไม่เข้าคิดดูสแต็กเพิ่มสูงสุด เกือบแตกอีกแล้ว เกือบแตกอีกแล้ว บันนี่มันตึงจริงๆจบไปแล้วนะครับสำหรับการใช้ป๋าลงกับอีก 5 ตัวละครที่เหลือนั่นก็คือดัตเบดคิงดีแอนนะครับโดย support เป็นกาว LR สำหรับทีมนี้ถ้าไม่ได้มีพลังบัญชีสูงจริงๆนะครับถ้าไม่ได้มีพลังบัญชีสูงจริงๆขอให้งดเล่นไปก่อนเพราะว่ามันสู้ combo ป๋ากับบันไม่ไหวจริงๆป๋าเมอร์ลีนเวลามันมีบันกระบองฟ้าลงสนามด้วยเนี่ยแม่งโคตรตึงเลยนะเราบอกแล้วว่าบันแม่งดีจริงๆและอีกอย่างนึงคือบันมันไม่ได้ซับให้แค่7บาปอย่างเดียวบันมันซับให้กับมนุษย์ได้บันมันซับให้กับภูตก็ได้เช่นกันยกเว้นแต่ว่าเวลาบันมันจะรับ stack อ่ะมันจะรับได้แค่เผ่ามนุษย์หรือไม่ก็7บาปเท่านั้น ส่วนเผ่าภูตไม่สามารถมอบอะไรให้กับบันเลยนะครับ ตามที่บอกไปในคลิปก่อนหน้านี้คลิปไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้นะครับเนี่ยเพิ่ม stat พื้นฐานตัวละ 7% ลด damage ที่ได้รับอีกตัวละ 20% นะฮะ และพอมันแปะละโมบให้ตัวเองปุ๊บ มันจะขโมยพลังโจมตีพลังป้องกันของอีตัวที่มี CC สูงสุดเนี่ยของศัตรูทั้งหมดเนี่ย 30% เป็นระยะเวลา 2 turn ซึ่งมันก็นานนะ และ 30% ก็คือหายเกลี้ยงไปเลยอะหายแบบหายไปเลยอะยิ่งเยอะยิ่งลดเยอะ และอีตัวละโมบเนี่ยก็คือจะเพิ่ม stat พื้นฐาน 30% จากอีตัวที่มี CC สูงสุดอะไม่พูดถึงบันและเอาเป็นว่ามันเก่งมันโกงจริงๆอะว่าง่ายๆ ถ้าหาได้มีเพชรก็อยากให้หา ด้วยความที่บันมันเป็นมนุษย์ และ collab ส่วนใหญ่ก็เป็นมนุษย์ ยกเว้นไอ้ collab เทพเงาอ่ะที่เป็นภูตจะเกือบหมด จะมีแค่ตัวพระเอกที่เป็นมนุษย์ด้วยแค่นั้นนะครับ มนุษย์ในเกมนี้เยอะ เพราะฉะนั้นกดบันมาได้ใช้ไปอีกครึ่งปีอ่ะซึ่งอีกครึ่งปีเนี้ยเอาไหนวะจะเลิกพูดยังไงวะเอาเป็นว่ามันเก่งแล้วกัน ส่วนเกาเทอร์ในคลิปนี้นะครับ ตามนั้นเลยก็คือถ้าไม่ได้พลังบัญชีสูงจริง เปลี่ยนดัตเบดออกแล้วไปใส่เป็นบันแทนนะครับ ไปใส่เป็นบันแทนทีมนี้จะโอเคขึ้นเยอะ เพราะว่าไอ้ตัว stat พื้นฐานที่เกาให้ 15% แล้วก็คิงดีแอนให้อีก 15%เนี่ย ก็ถือว่าเยอะ แต่ก็ไม่ได้สู้ด้านขโมยของบันที่เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ แต่ว่า stat ทั้งหมดที่มันแจกเนี่ยจากการใช้งานเนี่ย ก็ถือว่าช่วยได้ดี แล้วพอมันมีเพื่อนในทีมตายปุ๊บ แล้วก็ลงสนามปั๊บ มันก็จะใบ้ตัวบนสนามที่มี CC สูงสุดนะครับทำหน้าที่เหมือนกับเฮลเลย อย่างเฮลพอมันลงสนามปุ๊บ ส่วนกระแสก็จะแสดงผล หากป๋าจะตาย ส่วนกระแสก็จะแตะป๋า หรือส่วนกระแสก็จะไปแตะก็อยู่กับเฮลเท่านั้นนะครับ ในกรณีที่เฮลมันจะตายอีกรอบใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเกาเนี่ยมันก็จะใบ้ไปเลยนะครับ2 turn ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ อ่ะ1 turn ครับ1 turn แต่ว่ามันก็เป็น1 turn ที่พลิกเกมได้แล้วนั่นแหละนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครเบื่อเบื่อทีมแบบเดิมก็ลองจัดแบบนี้กันได้นะครับ หวังว่าจะถูกใจไม่มากก็น้อย ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดไปหรือเล่นขัดใจนั่นก็เป็นเรื่องของคุณ แต่ถ้าข้อมูลผิดนะฮะแต่ถ้าข้อมูลผิดก็ขอโทษด้วยและพร้อมจะแก้ไขนะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ